สวัสดีครับ
Welcome to Office 0.4.
สวัสดีครับผม
กลับมาพบกับรายการ
ออฟฟิศ 0.4
ฝันโคตรไกล
แต่ไปยังไม่ถึงครับ
อยู่กับพี่หนอมแท็กสปักหนอมครับ
แล้วก็โอมโอมสิริครับผม
ครับผมและนี่คือสีสัน 5 ตอนที่
3แล้ว
3 นะครับซึ่งตอนนี้เราก็มาวิจัยกัน
นะ
เราก็มาพูดคุยกัน เราก็รู้ว่า ตอนที่ผ่านมา5ข้อกำลังดีถูกไหม
กำลังดีกำลังดีสบายสบาย
5ข้อกำลังดี
เออ
<laughs> ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยว
EP แรกกดไป 20
รีบรีบที่ผายพอแทรกๆไปอ้าวเวลาเลยเวลาเลยอะไรแบบนี้นะครับแต่อันนี้คือ5ทักษะสำคัญ
รีบรีบ เออ ครับผมใช่
บอกเลย
ครับ ต้อนรับปี
ในช่วงใกล้ปีใหม่ใช่ไหมเพราะว่าซีรีส์เอ้ยไม่ซีรีส์ตอนนี้น่าจะออนตอนประมาณใกล้ๆช่วงปีใหม่พอดี
ใช่ ใช่ใช่ ครับผม
นั่นแหละ5ทักษะสำคัญครับต้อนรับปี 2021 นะครับ
เออครับผม
โอ้โหสุดยอดอันนี้เอามาจากไหนต้องถามก่อนที่มาที่ไปมาจากไหน
อ้าว สองตอนแรกเอามาจาก Talent Genius ตอนนี้เอามาจาก
ครับ
เออ
หนังสือเขาต้องขอบคุณเราหรือเราต้องขอบคุณหนังสือเริ่มไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ตอนที่อัดเราต้องขอบคุณหนังสือแล้วแต่ว่าถ้าตอน3ตอนที่ผ่านมาของเรารวมถึงตอนนี้ถ้าคนฟังเยอะๆ หนังสือต้องขอบคุณเรา
หนังสือต้องขอบคุณเราใช่ แต่ที่มาที่ไปอันนี้น่าสนใจอันนี้หัวข้อมันคือแบบนี้เลยป่ะหรือว่าจริงๆแล้วโอมบิด
ครับผม อ่า
หรือยังไงฮะ
หัวข้อใช่ครับมันอยู่ในบทหนึ่งซึ่งเป็นบทใหญ่ด้วยเขาพูดถึงเรื่องของ5การมองไปข้างหน้าแล้วก็5ทักษะที่เรา
ครับ
ที่สำคัญที่ต้องมีนับจากนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ฮะ ครับผมอ้าวไม่เสียเวลาไม่เสียเวลา ทักษะแรก
ครับ
คืออะไร
อ่ะ คืออะไรด้วยใช่ไหมคืออะไรด้วยใช่ไหม
ใช่คืออะไรมาเลยใช่
ทักษะแรกนะฮะที่ในหนังสือก็บอกไว้ซึ่งผมว่าก็เห็นด้วยเหมือนกันก็คือต้องเป็นคนที่มีทักษะที่เขาเรียกว่ามีการคิดแก้ปัญหาที่ซับซ้อนได้
แหม ดีนึกไม่ตอบทักษะแรกคืออยู่ให้รอดก่อนถึงอยู่ให้รอดปี 2020
อันนี้รอดแล้วไงรอดแล้วไง
รอดแล้วสมมติว่ารอดแล้วรอดแล้วอ่ะ
เออรอดแล้วแล้วก็ต้องมีทักษะพวกนี้ นะฮะข้อแรกก็คือแบบต้องแก้ปัญหาเชิงซ้อนหรือเชิงซับซ้อนได้
อืม
นี่คือทักษะแรกใช่ครับซึ่งถามว่าตัวอย่างคืออะไรนะ
อ่ะ ครับ
ถ้าให้นึกถึงแบบเหตุการณ์ที่ทุกคนมีส่วนร่วมผมว่าก็ไม่พ้นพวกโควิดอะพี่
ก็จริงอันนี้ชัดเจนสุดเนาะต้องใช้คำต้องยอมรับคำนี้ว่าอันนี้คือเรื่องที่ชัดเจนสุดที่เราต้องเจอ
เออ ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ถามว่าซับซ้อนยังไงก็อย่างเช่นผมไล่ layer ตั้งแต่สมมุติถ้าเป็นระดับประเทศอ่ะ การที่จะมาแก้ไขปัญหาโควิดได้คือมันไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ พึ่งพาด้านของพวกสาธารณสุขอย่างเดียวใช่ไหม มันยังมีด้านอื่นๆที่ได้รับผลกระทบเหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งมันซับซ้อนมากทีนี้เราจะต้องจัดการยังไงให้ทุกด้านทุกมิติเนี่ยสามารถอยู่รอดแล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยกันได้
จริง ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเออหรืออย่างถ้าเป็นย่อยลงมาอีกจะอาจจะเป็นในเชิงองค์กรอะไรเงี้ยใช่ไหมก็มีช่วงหนึ่งก็คือทุกที่ก็ work from home หมดอะไรเงี้ย แล้วในหนึ่งองค์กรมันก็มีหลายตำแหน่งหลายแผนกหลายหน้าที่ซึ่งมันก็ซับซ้อนมากทีนี้เราจะจัดการกับปัญหาใหญ่ยังไงที่มันส่งผล หลากหลายแผนกหลากหลาย เอ่อ
อืม
เนี่ยบุคลากรอะไรเงี้ยให้มันสามารถเดินหน้าต่อไปได้อีกอะไรเงี้ยผมว่า
ครับ
มันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทักษะ เหมือนกันเนาะแล้วก็ถ้าย่อยลงมาอีกในการทำงานของคนหนึ่งคนผมว่า
อืม
มันก็มีเรื่องพวกนี้ที่เอามาปรับใช้อีกเหมือนกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็ไม่ได้เป็น single skill แล้วอะไรเงี้ยหลายคนอาจจะแบบหนึ่งตำแหน่งสามสี่หน้าที่ก็มี <laughs> มันก็มีความซับซ้อนอะไรบางอย่าง เออ
ถูกถูก
ก็ต้องแก้ไขปัญหา
อันนี้เป็นอะไรที่ต้องแก้ไขจริงๆนะอันนี้พูดเลยว่าแบบ
ใช่
คือคำว่าซับซ้อนในมุมหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ซับซ้อนแค่งานนะมันซับซ้อนด้านจิตใจด้วย
อ่ะถูกถูกถูก
คือว่าปัญหาซับซ้อนเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบว่าเปลี่ยน structure การทำงานเปลี่ยนการทำงานมาแค่ work แต่มันเป็นความสามารถในการจัดการปัญหาเชิงซับซ้อนเรื่องจิตใจด้วยที่จะทำให้คุณสามารถทำงาน
เออไม่ ใช่ อืม
แล้วก็มีเงินแล้วก็อยู่รอด แล้วก็ไม่กระทบเรื่องความสัมพันธ์ เห็นไหมแค่
เออใช่ใช่ใช่
พูดแม่งก็ซับซ้อนแล้ว
ใช่ใช่มันมีกลไกเรื่องพวกนี้อยู่เนาะก็
เออ ใช่ซึ่งมันฝังอยู่
ต้องต่อสู้
อืม
ใช่ครับเออนะ
ครับ
ก็ทักษะนี้ก็ถือว่าโอ้โหเป็นข้อแรกที่มาเลยฮะก็แก้ไขปัญหาเชิงซับซ้อนนะถือว่า
จริง
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลย นะ
ครับผม
อ่ะมาสู่ข้อต่อไปครับข้อที่สองเขาบอกว่าเป็นทักษะในการคิดเชิงวิพากษ์โอ้โหอันนี้ดูศัพท์แสง วิชาการมาก
Critical thinking อะไรแบบนี้นะใช่ไหม
ใช่
อืม
ใช่ใช่ใช่อะไรเงี้ยก็ถามว่าวิพากษ์ยังไงอะไรเงี้ยก็คือ มันไม่ใช่ว่าจู่ๆก็ใช้อารมณ์ในการวิพากษ์เนอะแต่ว่าหัด ข้อนี้หัดให้เราเป็นคนที่มีเหตุมีผลแล้วก็มีหลักฐานมีการตั้งสมมติฐาน อะไรหลายๆอย่างหลายๆแง่มุมเนี่ยให้มัน พยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะหาผลลัพธ์ให้มันอยู่เบสแบบภายใต้แบบเหตุและผลที่และความน่าจะเป็น ที่ดีที่สุด
นึกออก
อืมอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ครับ โอ้
เออ
โหแต่คือแม่งเหนื่อยมากเลยนะบอกเลยนะ
ก็ ใช่ใช่
อันนี้ก็ คือคิดง่ายๆนะแค่มีสองข้อสองข้อเนี้ยแม่งก็ปวดหัวกันทั้งคู่นะคือคุณเจอปัญหาคุณต้องแก้ปัญหาไม่ว่านะคุณต้องมีการคิดที่จะมองไปข้างหน้าอีกนะ
อืม อ่า อืมถูกถูก
เออแต่เพราะเขาเชิงวิพากษ์เนี่ยมันไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์เฉยๆมันคือการตั้งเหมือนกับว่าแนวทางที่จะแก้ใช่
อ่า การวิเคราะห์ปัญหาการ อืม
เออโคตรยากครับแต่มันควรต้องมีเห็นด้วย
ใช่
ครับ
ไม่ใช่แบบมาใช้เรื่องการเดาในการหาทางออกอะไรเงี้ยเป็นการวิเคราะห์เป็นการอะไรเงี้ยไปด้วยใช่ก็ยกตัวอย่างเช่นแบบอย่างที่ออฟฟิศ
ไม่ใช่ ถูกครับ
ที่ทำงานอยู่เนอะก็ทุกเดือนก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนเป็น town hall หรืออะไรเงี้ย CEO ก็จะออกมาแบบเนี้ย
อืม
ตั้งสมมติฐานแล้วก็คอย predict เหตุการณ์ว่าแบบตอนนี้ประเทศไทย ตรวจพบเจอกี่คนแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างจุดไหนต้องระมัดระวังผมว่าอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าเป็นทักษะอีกข้อหนึ่งที่คนทำงานก็ควรเอามาใช้ได้เหมือนกันเนอะ
อืม
เออ
จริงครับเห็นด้วย
ใช่ อย่างเช่นนะอย่างเช่นเรื่องการเงินอะไรเงี้ย
ครับ
โอ้ย ไม่ได้เลย <laughs> วิเคราะห์กันแหลกลานจะตกไหมนะจะตกไหมนะจะอยู่รอดไหมนะ
บอกเลยว่า บอกเลยว่าแทบจะตายนะครับอืม
อืม อะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็เห็นด้วยนะว่าทักษะข้อนี้ควรจะเป็นทักษะที่คนทำงานต้องมีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในวันนี้และในปีหน้าต้องติดตัว แบบ
จริงครับ
อยู่กับตัวให้เสมออ่า ทักษะที่3ครับพี่เขาบอกว่าต้องมีความคิดเชิงสร้างสรรค์ก็ครีเอทีฟแหละก็คือผมว่าสุดท้ายแล้วเรื่องความคิดสร้างสรรค์มันทุกอาชีพกลายเป็นแบบต้องมีแล้วอะ
ครับผม จำเป็นต้องมีดีกว่าใช้คำนี้เนาะ
เออ จำเป็นต้องมีจริงๆใช่
ใช่ไหม
จำเป็นต้องมีจริงๆมันเข้าสู่ยุคของการแบบพลิกแพลงอะ
อือฮึ
พลิกแพลงแล้วอะจะไปตรงๆทื่อๆไม่ได้บางสิ่งบางอย่างมันเฉือนกันด้วยเรื่อง creativity เนี่ยแหละ
จริงครับ
ใช่
ด้วยเห็นด้วย 100%
ยก ตัวอย่างเนี่ยพี่หนอมทำเพจภาษีเนี่ยคือถ้าไปตรงๆนี่คือจบตั้งแต่ปีแรกอะนะ
อืม
<laughs> มันก็มีระบบระเบียบไล่ไปข้อๆไปนะ
โอ้ ใช่จริงๆมันทำให้มันจบก็ได้หรือทำให้มันไม่จบก็ได้
เออ
นึกออกปะคือมันทำให้จบได้นะถ้าสังเกตแบบ อันนี้นี่แชร์ในมุมแบบคนทำคอนเทนต์แล้วกันนะคือ พี่เชื่อว่าจริงๆเนื้อหามันคือเหมือนเดิมตลอดนะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนมันคือมุมมองที่เรามีต่อเรื่องนั้นนะ
เออ อืม
ในวันที่เราทำวันแรกอ่ะหลายคนทำคอนเทนต์ในวันที่ทำวันแรกมองแบบนึงอะทำไปเรื่อยๆเชื่อไหมว่าคุณจะเปลี่ยนมุมมองแต่ในเรื่องที่คุณทำเว้ย
ครับ อ่า
แล้วพอคุณเปลี่ยนมุมมองคุณจะหยิบมุมอื่นมาคุยได้เก่งขึ้น
ใช่ไหมเออ
แต่สำคัญคือคุณต้องทำเรื่อยๆไง
อืมอืม
คือใครที่บอกว่าต้องใช้คำนี้ว่าใครที่บอกว่าไม่มีอะไรจะเขียนแล้วเนี่ยมันแปลว่าคุณน่ะไม่ได้ใส่ใจสิ่งที่คุณทำมากพอ
เออ
กล้าพูดคำนี้นะเว้ยดูโคตรเก๋า
โอ้ เออ
ดูเป็นปฏิปักษ์กับทุกวงการแต่ว่าจริงๆ
<laughs>
แต่ว่ามันจริงๆคือถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยเราไม่มีอะไรจะเขียนแล้วเราเขียนหมดแล้วไม่จริงแม่งมีทุกอย่างเลยเว้ย
เออ อืม
แล้วถ้าคุณบ้ามันพอ
อืม
ความคิดพวกนั้นมันจะอยู่ในหัวคุณตลอดไม่ว่าคุณทำอะไรแม่งจะมีความคิดเนี้ยขึ้นมาถามตลอด
อืม อ่า
ฝังไว้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนทำคอนเทนต์ก็ได้นะการทำงานก็เหมือนกันคือความคิดสร้างสรรค์ต่างๆพวกนี้มันทำให้เราทำงานดีขึ้นหรือเปล่าถ้ามันดีขึ้นเราต้องคิดตลอดว่าทำยังไง
อ่า อืม เออ ครับ อ่ะ
นะจ๊ะ
นะ ซึ่งในหนังสือเล่มเนี้ยครับพี่เขาก็บอกวิธีฝึกให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ด้วยนะ อ่า
อืมใช่ยังไงมีอะไรบ้าง
เออมีทั้งหมด สามข้อที่ผมหยิบมาเนี่ยคือเขาบอกต้องหัดตั้งคำถามเยอะ
ครับ
ผมว่าตั้งคำถามก็เหมือนตั้งสมมติฐานแหละ หา A หา B หา C หา AB หา AC หา AD อะไรพวกเนี้ย
อืม
เอามาแมทช์กันอะไรเงี้ย
ครับ
อ่ะอันที่สองก็คือ
อืม
ก็ลองซะเลยกล้าหน่อยที่ จะลองทำอะไรใหม่ๆถ้าผิดพลาดก็เรียนรู้แล้วก็ข้อผิดพลาด ที่มันสามารถทำให้เกิด new thing อ่ะ มาทำงานต่อได้ อันที่สามก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนนั่นแหละอาจจะแลกเปลี่ยนทั้งเรื่องของความรู้ที่เราแล้วก็คนอื่นรู้หรือแบบแลกเปลี่ยนประสบการณ์อื่นๆที่แบบเราไม่เคยคิดที่จะไปลองใช้ชีวิตลองทำลองเทสอะไรเงี้ยก็ลองซะ
ใช่ อืม จริง อืม
ก็เป็น3วิธีในการที่ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์แบบจับต้องได้นะผมยกตัวอย่าง มาให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะครับอ่ะ
ครับ ลองเอาไปคิดดูบางทีพวกนี้มันทำไปเรื่อยๆมันจะเก่งขึ้นเนาะ แหมพูดเหมือนเรามีพูดเหมือนเรามีเยอะ
ครับผม มา
อืม
หมดแล้วจะหมดแล้วเนี่ย
จริงๆไม่ได้มีเยอะหมด <laughs>
จะหมดแล้วเนี่ย
เออจะหมดแล้ว <chuckles> พูดแบบมี
จะหมดแล้วนะ
จริงๆไม่ได้มีขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันเหมือนกับมันค่อยๆมันค่อยๆสร้างขึ้นได้เรื่อยๆดีกว่า
ครับผม ครับผม
จ้ะ
นะ
ครับผมอืม
อ่ะ ทักษะที่4ครับเขาบอกว่าต้องมีทักษะด้านการบริหารจัดการคนไว้
โอ้อันนี้เห็นด้วยเห็นด้วย100%
ใช่ครับซึ่ง
อืม
เขาบอกว่า ทักษะด้านการบริหารจัดการคนเนี่ยแน่นอนแหละเราต้องยุ่งเกี่ยวกับคนเนอะแต่ว่า
อืม
ทักษะด้านนี้ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่จะมีทักษะด้านนี้ก็จะเป็นระดับ manager หรือระดับ middle หรือระดับหัวหน้าอะไรไปขึ้นไปเนอะอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าคนที่มีทีมย่อยๆอยู่ไม่เยอะก็สามารถที่จะมีทักษะเหล่านี้ได้เหมือนกันนะก็สำคัญเหมือนกันในการบริหารจัดการคนแล้วก็ผลงานที่ทำออกมาเนอะ
อืม
ซึ่งเขาบอกว่าทักษะพวกนี้ฮะจริงๆแล้วมันก็จะมีทักษะย่อยที่มันต้องประกอบ
ใช่
ไปด้วยเหมือนกันนะอย่างเช่นการมีทักษะด้านกลยุทธ์ทางความคิดอะไรพวกนี้ฮะการวางแผนการบริหารการเปลี่ยนแปลงนะเขาใช้คำว่า
อืม
change management ก็มีพี่
ครับ
การสื่อสารแล้วก็ทักษะด้านการโน้มน้าว
เออ แต่จริงมันก็คือสิ่งที่เราต้องบริหารจัดการตั้งแต่ตัวเราคือคนด้วยนะคือตัวเราเองด้วยนะ
ใช่ ตัวเราเองด้วยตัวเราเองด้วยใช่
ถูกไหม ใช่ใช่ถูกอืม
อะไรเงี้ยใช่
จ้ะ
ซึ่งในนี้เขาก็แยกย่อยมาว่าแบบวิธีที่จะบริหารคนเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้างแบบที่ผมเล่าให้ฟังนะเรื่องการสื่อสารการโน้มน้าวกลยุทธ์ทางความคิดการวางแผนอะไร
ครับผม
something อะไรบางอย่างอะไรมันเป็นองค์ประกอบ
อืม
ที่เอาไว้สำหรับบริหารคนนะ
อืม
นะฮะก็เป็นทักษะข้อที่4เนาะที่เล่าให้ฟัง
ครับ
ทักษะข้อสุดท้ายเขาบอกว่า เราต้องมีทักษะในการทำงานร่วมกัน
โอ้มันต่างกับบริหารคนยังไงครับถามเผื่อ คนบอกอ้าวก็บริหารคนก็พอดีว่าทำไมต้องทำงานร่วมกันก็บริหารคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออ
ผมว่า ผมว่าข้อ4มันเป็นเรื่องของ individual มันเป็น personal มากกว่า
อืมฮึ
อะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วข้อ5มันคือการถอยออกมาแล้วก็มองภาพใหญ่ภาพรวมอะ ว่าเราจะสามารถแบบเหมือนเอาไปออกรบอะ จะพาองค์ภาคยพนี้
อืม
ไปตีไป บุก ได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวเราเนี่ย
ครับ
มีส่วนสำคัญยังไงอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่า วันนี้เราอาจจะยังเป็นแบบว่าแม่ทัพไม่ยังไม่ใช่แม่ทัพเป็นหัวหน้ากองร้อยอะไรเงี้ย อาจจะยังแบบไม่ได้
อืม
มีอำนาจในการที่จะ สร้างแรง เขาเรียกว่าอะไรแรงจูงใจหรืออะไรมากนะแต่ถ้าวันหนึ่งเราเป็นแม่ทัพอะไรเงี้ยผมว่าข้อ5เนี่ยสำคัญมาก คือจะได้ใจมากถ้าเราลงร่วมไปรบกับพวกเขาอะไรเงี้ยสมมตินะ
อืม ใจเราแม่งต้องแบบเขาเรียกอะไรวะบุกตะลุยด้วย อาจจะเป็นแบบนั้นใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้สั่งอย่างเดียวนะแต่แบบ
อ่า
อาจจะต้อง
คือ
มีบางซีนที่ทำให้เห็นด้วย
อืม
<laughs> ลงไปร่วมรบ
เออ get คือบริหารจัดการคนหมายจะเป็นทักษะของโค้ช หรือคนบริหารจัดการ
โคชชิ่งนิดนึง
แต่ว่าทำงานร่วมกันนี่มันคือกัปตันใช้คำนี้ได้ไหม ถ้าเป็นบอลอะไรเงี้ยแบบเหมือนกับคนที่แบบคอยดูแลผู้เล่นในสนามด้วย
อะไรเงี้ย
อืมฮะ
นั่นแหละฮะ
อืม
<laughs> โอ้
แต่โคตรยากนะห้าข้อนี้บอกเลยว่าโคตรยากมากๆนะ
ยากนะยากไม่
อันนี้แบบไม่
ได้
spoil ไม่
ง่าย
spoil ว่าแบบโอ้ยเราต้องเรียนรู้อะไรเงี้ยแต่บอกเลยห้าข้อนี้มันแบบคือแค่หนึ่งกับสองเนี่ยถ้าคุณมีคุณก็เหนือกว่าหลายคนแล้วนะ
อืม
อืม
ผมว่ามันต้องใช้เวลาคือรู้ไว้ดีแต่ว่าทำให้เกิด action เนี่ยโหยากมากนะ ในความคิดผม
ใช่เพราะว่ามันแล้วมัน พวกนี้มันมีปัญหาเรื่องหนึ่งด้วยจริงอันนี้ย้อนไป EP 1ด้วยเมื่อกี้น่าจะยังไม่ได้พูดถ้าใครยังไม่ฟัง
อืม
EP 1กลับไปฟังได้นะครับคือเวลามันมีทักษะหรืออะไรพวกเนี้ยอย่างที่เคยน่าจะพูดไปใน
อืม
EP 1ว่ามันเป็นเรื่องของมุมมองที่มีต่อเรื่อง
อ่า
มุมมองที่มีต่อเรื่องซึ่ง สิ่งที่เขามองตรงนี้เนี่ยมีแปลว่าดีแน่ๆแต่การที่เราจะมองหรือเลือกเนี่ยอันนี้เป็นมุมเราเองซึ่งบางคนเนี่ยมันก็มีความเข้าข้างตัวเองต้องบอกแบบนี้
อืม ใช่ใช่ใช่นิดนึง
ห้าข้อแบบเนี้ยเฮ้ยกูมีหมดเลยอะไรเงี้ยบางคนเป็นแบบนั้นจริงๆนะให้ระวังตรงนี้ด้วย
อืม
บางทีเราอาจจะไม่ได้มีเยอะอย่างที่เราคิดก็ได้นะ
ใช่ คือจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ต้องมีแบบ
เออ
คนข้างนอกมาสะท้อนเราด้วยนะไม่ใช่เราคิดเองเออเองว่าเรามีอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่คือห้าข้อนี้บอกอู้มีหมดเลยทีมก็ดีบริหารจัดการคุณก็ดีไม่เคยมีใครเคยด่าเราเลยอาจจะเพราะไม่ด่าเราเพราะเขากลัวเราก็ได้นะ
อืมจริง
อะไรแบบเนี้ยทำงานร่วมกันก็ไม่เห็นจะยากเลยเราสั่งอย่างเดียวเนี้ยอันนี้มันอาจจะไม่ถูกนะ
เออ
อะไรแบบนี้ครับก็ต้องไปลองดูหรือว่าถ้าให้ดีควรมีคนช่วยกระเทาะไอ้พวกนี้ของเราด้วย
ครับ อืม feedback อ่ะ
อยากฝากไว้เพราะว่าหลายคนเวลามีพวกนี้มันเป็น checklist เนาะเวลา checklist พวกนี้ถ้า checklist แบบเข้าข้างตัวเองเราก็จะรู้สึกเรามี
ใช่ ใช่
แต่จริงๆอาจจะไม่ได้มีมากขนาดนั้นก็ได้นะจ๊ะ
ครับนะ
ครับ
ก็ฝากไปเช็คกันด้วยนะฮะ5 ทักษะสำคัญต้อนรับปี
ครับ
2021 นะ
ฮะ
ก็หวังว่า น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนฟังใน EP นี้นะครับแม่
ครับขอให้ทุกคนมีมันเป็นเรื่องดีกับพวกคุณจริงๆเราก็เป็นคนที่ฝึกฝนทักษะพวกนี้อยู่เช่นเดียวกัน
อืม ใช่แล้วครับแม่
ครับ
<laughs> ก็
ตบสวยแบบถ่อมตัวนิดๆ
จบเลยเอ้ย ตามสไตล์ตามสไตล์นะฮะ
ครับครับครับ
โอเคครับวันนี้ EP นี้ใช้ระยะเวลาแบบโอ้โหประหยัดเวลาคุณผู้ฟังทุกท่านนะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ16นาทีนิดนึง
ด้วยเวลาคำอวยพรปีใหม่นิดนึงเข้าใจว่า EP นี้น่าจะเป็น EP ก่อนปีใหม่
ครับ
ขอคำอวยพรก่อนปีใหม่สักคนละข้อฮะให้พี่ก่อนหรือโอมจะเอาก่อน
พี่หนอมเลยเดี๋ยวผมจะลอกอ่ะ
คือมีครั้งหนึ่งที่ไปคุยกับโอมแล้วคุยกับพี่บี HR The Next Gen ที่ของ Future Skill
อ่า
แล้วรู้สึกว่ามีอันนึงที่สำคัญมากกับทักษะในปีหน้าอาจจะไม่ใช่ทักษะเดียวการจัดการความรู้สึกตัวเองในปีหน้าแล้วก็ในปีต่อไปด้วยนะครับ ส่วนหนึ่งอยากฝากไว้เลยคืออย่าเคี่ยนตีตัวเองอย่าโบยตีตัวเองอย่าเคี่ยวกรำตัวเองมากเกินไป
อืม
คือทุกคนอยากมีชีวิตที่ดีแต่ว่าการมีชีวิตที่ดีมันเกิดจากการสะสมมันไม่สามารถเปลี่ยนภายในพริบตาเดียว โดยเฉพาะในยุคที่มันมี
อืม
productivity มีการ productive มีการต้องพัฒนาตัวเองต่างๆมากดดันเราอยู่แล้วเนี่ย บางทีมันไม่ทัน ไม่ใช่เรื่องแปลก พยายามหาความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยว่าเราได้เรียนรู้อะไรเราได้เจออะไรบางทีมันไม่เรื่องที่ไม่ดีมันทำให้เรามีชีวิตที่ดีได้หรือเข้าใจความ
อืม
ไม่ใช่โรแมนติไซส์แบบว่าเข้าใจความลำบากชีวิตเนาะแต่ว่าเหมือนกับเราได้เรียนรู้แล้วทำให้เราวันที่เราดีขึ้นเนี่ยเราไม่ลืมในสิ่งที่เราเคยผ่านมาแล้วกันเนาะก็อย่าไปโบยตีตัวเองให้มันหนักหนากับชีวิตมากเกินไปอะปีใหม่หลายคนบอกว่าน่าจะเป็นปีที่ไม่ดีกับใครหลายคนแหละเขาก็จะทำนายกันมาแล้วก็อย่างน้อยขอให้มันปีที่เราอยู่กับมันได้และยอมรับมันได้ดีกว่า
อืม อืม ครับ
ครับ
แหมโอเค
รอดไปหนึ่งองค์สิริว่ามา
โอ้ ผมว่าก็จริงอวยพรไม่เชิงอวยพรหรอกแต่ก็อยากจะบอกว่า จาก 2020 เข้าสู่ 2021 อ่ะ ปกติปีใหม่ <laughs> เขาจะใช้คำว่าอะไรนะ New Year New You ใช่ไหม
ใช่
คือของผมนิยามผมอยากให้ทุกคนแบบ ผมเชื่อว่าทุกคนก็โอ้โหประสบแบบเจออะไรมาเยอะเนาะ ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบปีที่จะมาถึงก็คือ ให้เรียกว่าเป็นไอ้นี่แล้วกัน New Year New Born อ่ะ เกิดใหม่ <chuckles>
เกิดใหม่ซะเลยแม่งเศร้าแต่เข้าใจได้เข้าใจได้อืม
เพราะว่า ใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่าปีที่ผ่านมาทุกคนเหมือนเด็กแรกเกิดเลยอะ ลุกขึ้นมาแล้วก็ล้มล้มขึ้นมาแล้วก็ลุกลุกคลานๆอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่ว่าสุดท้ายก็คือเราก็ยังต้องเดินไปข้างหน้าเนาะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
จริงจริงจริง
แล้วก็เชื่อว่าแบบปีที่ผ่านมาก็น่าจะทำให้ทุกคนแบบว่า โอเคเสียใจหนักแหละแล้วแต่ว่าไอ้ความเสียใจผมเชื่อว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่มันทำให้เราเข้มแข็งอย่างที่พี่หนอมบอก ก็ ทุกคนแบบ เฆี่ยนตีตัวเองได้นะแต่ว่ามันก็ต้องรู้ว่าแบบ สิ่งที่เราแบบเฆี่ยนตีไปอ่ะ เราทำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
อืมอืม
เพื่อความอยู่รอดหรือเพื่อเป้าหมายหรือเพื่ออะไร
ใช่ใช่ใช่คืออย่าเฆี่ยนจนแบบ จนคุณไม่เหลือพื้นที่ให้ความสุขเลย
อะไรเงี้ย
เออ
มีแต่พื้นที่แห่งความเศร้าความทุกข์อะไรเงี้ย
อันนี้ ใช่หรือพื้นที่แบบต้องทำต้องทำต้องทำเพราะมันต้องทำอะไรเงี้ยบางทีมันทำให้เราทรมานกับชีวิตเกินไปนะ
ใช่ครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าปีหน้า ถ้าใครยังไม่มีเป้าแบบ เป้าหมายใหญ่ๆอะไรเงี้ยผมว่าก็ยังไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นนะ ก็ลองหา small win แบบที่พี่หนอมบอกเล็กๆอ่ะผมว่าเอาเก็บชัยชนะเล็กๆไปก่อนอ่ะ
อืม
ให้เรารู้สึกว่าเราก็มีความสามารถมีความภูมิใจเล็กๆในการที่จะ
ทยอย
ดำรงชีพอยู่ทำงานอยู่ได้อะไรเงี้ย
จริงครับ
ผมว่ามันก็แม้ว่ามันอาจจะดูแบบไม่ได้ยิ่งใหญ่มากนะแต่ว่าพอสะสมไปเรื่อยๆแบบที่พี่หนอมบอกอ่ะผมเชื่อว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
ภาคภูมิใจแล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนข้างในที่เราทำให้เราแบบ ทำงานมีความมุ่งมั่นต่อได้ในปี 2021 ซึ่งจริงๆเทคนิคนี้ผม
เห็นด้วย
ก็ใช้มาโดยตลอดเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
อืม
ค่อยๆเก็บไปทีละเล็กทีละน้อยอะไรเงี้ยฮะ
ฮะ
ตั้งเป้าเล็กๆเริ่มจาก ตื่นนอนก่อนก็ได้เลย <chuckles>
อา
ตื่นเช้ากว่าเมื่อวาน
ตื่นให้ตรงเวลา
ตื่นให้ตรงเวลาอ่านหนังสือได้วันละบทอะไรเงี้ย
<chuckles> เออ
ผมว่าก็
อืมๆ
โอเคอ่ะค่อยๆเก็บไปเนาะแล้วก็พอเรารู้สึกว่าเราเริ่ม มีความมั่นใจอะไรกลับคืนมาก็ลองเซตโกใหญ่ๆดูแล้วก็ลองมุ่งมั่นทำไปกับมัน ล้มเหลวไม่เป็นไรลุกขึ้นสู้ใหม่ครับแล้วก็
จริง ใช่ครับ
สุดท้ายแล้วสิ่งที่เรา ได้มันก็คือความรู้และประสบการณ์นั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่เราจะไม่ได้เลยก็คือเราไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
กับเวลาที่ผ่านมาอะไรเงี้ยตรงนั้นมากกว่า
จริงๆสำคัญตรงนี้แหละ
นะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวออฟฟิศ
ครับฝากไว้
0.4 ทุกคนนะฮะ
อืม
ครับผม
ดีครับ
นะ
ขอบคุณมากครับเนี่ยฟังแล้วซาบซึ้งมีความสุขขึ้นมาเยอะครับผม
ครับผม เนี่ย
นะ
นะฮะ
อืม
โอเค
อืม
ถ้า
ไป
จะติดตามพอดแคสต์ ออฟฟิศ 0.4 มีช่องทางไหนบ้างครับพี่
ครับผม ทุกแอปที่คุณใช้ฟังพอดแคสต์ครับสั้นๆง่ายๆกระชับแต่เราไล่ให้อีกทีหนึ่ง Spotify YouTube Podbean Apple Podcast หรือแม้แต่ SoundCloud ใน Channel ที่ชื่อว่าโลกไปไกลแล้ว ที่พูดมา4อันก่อนหน้านี้ search คำว่า Office 0.4 เจอเลยแต่ถ้าเป็น SoundCloud ฟังผ่านช่องที่ชื่อว่าโลกไปไกลแล้วนะจ๊ะ
ครับนะ
อืม
นอกจากนั้นก็จะมีติดตามได้ทาง
ครับ
Facebook และ Twitter นะฮะ Office 0.4 นะครับนี่สามารถติดตามได้นะฮะก็วันนี้ขอบคุณมากนะฮะที่สละเวลามาฟังกันนะครับแล้วก็ติดตามตอนต่อไปครับว่าเราจะเอาเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ อืม จ้ะ ครับผม อืม ได้เลยครับผม
โอเคสำหรับวันนี้ผมกับพี่ลาไปก่อนครับผม
ฝากไว้ จ้ะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยทุกคนครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ออฟฟิศ 0.4.
สวัสดีจ้ะสวัสดีครับ